เอาไงอดัม จำฉันได้ไหม
อืม
ไปโรงเรียนเหรอ
ฮะ
มาสิฉันพาไปส่งให้ ไม่เป็นไรหรอกนะฉันผ่านพอดี
เออ เอาไว้ทำอะไรเหรอฮะ
สำหรับพ่อแม่เธอ มาสิเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
คุณไม่แต่งตัวเหรอ ไหนบอกว่าจะไปวิ่งกับฉันเช้านี่ไง
ผมไม่ได้เป็นคนพูดนะ
คุณตื่นทั้งคืนเลยเหรอ
ผมเริ่มขุดคุยเอกสารของฆาตกรต่อเนื่องตอนที่คุณนอนหลับจนผมลืมเวลา ตอนนี้ผมยังไม่ว่างหรอกที่จริงก็คือผมไม่ไปอ่ะขอโทษที
ฉันคิดว่าเราเห็นด้วยว่าการออกกำลังกายนิดหน่อยจะช่วยให้คุณเลิกดื่มแอลกอฮอล์ได้ง่ายขึ้น
ต่อไปนี้เวลาที่ผมบอกว่าเห็นด้วยกับคุณแปลว่าผมไม่สนใจกันแล้วกัน
รู้ไหมมีอะไรดีอีกอะแจ๊สไซขาของคุณจะอุ่นขึ้นผ้าคาดหัวคุณจะดูดีมาก
ผมเห็นด้วยกับคุณ
มนุษย์ลูกโป่งคือคนที่คุณตรวจสอบอยู่เหรอ
ใช่มันทำให้ผมสนใจตอนที่ผมอยู่ที่ลอนดอนน่ะบูกี้แมนของเมืองนิวยอร์กแน่นอนว่าคุณรู้จักเขาอะ
ใช่เหยื่อรายแรกของเขาอยู่ที่คอปเปอร์ฮิลล์เมื่อเจ็ดปีก่อนอยู่ห่างไปไม่กี่ช่วงตึกอดัมอดัมอะไรสักอย่างนี่แหละเขาลักพาตัวเด็กมาหกคนแล้วเหรอ
เจ็ดคนรวมกับเมื่อคืนนี้ด้วย
ว่าไงนะ
ผมได้ยินจากทางวิทยุตำรวจเมื่อประมาณเที่ยงคืนอายุสิบปีมาเรน่าคาสทิโลหายไปจากห้องนอนที่แอสทอเรียควีนส์ผู้ร้ายทิ้งสัญลักษณ์เป็นลูกโป่งเอาไว้เบื้องหลังผมอยากจะคิดว่าถนนฟลีตน่าน่าจะมีอะไรดีกว่าเรื่องมนุษย์ลูกโป่งนะบังเอิญผมชอบนิยายแนวของ อี อี คัมมิงซะด้วยสิ
งั้นถ้าคุณได้ยินเสียงวิทยุนั่นน่ะแต่ยังไม่ถูกเรียกมาให้ทำคดี
ยังก่อน คนลักพาตัวเด็กกับฆาตกรต่อเนื่องเป็นงานที่ปรึกษาของด้านจิตเวชแปลว่าเกล็กสันยังโทรหาผมไม่ได้จนกว่าผบ.ตำรวจจะอนุมัติแล้วและเขาจะยังไม่มาจนกว่า แปดโมงสามสิบนาทีและอีกสามนาทีสำหรับดื่มกาแฟเข้าห้องน้ำอีกหกนาทีแล้วก็โทรหาผมอีกในเออสิบห้านาที อืมพูดถึงก็มาเลย ผมโฮมส์ครับ ถนนเครสเซนต์แอสทอเรียผมจะไปเดี๋ยวนี้ เฮ้ย สาบานได้ว่าเมื่อกี้ผมใส่เสื้ออยู่ไม่ใช่เหรอ
ห้องนอนผู้หญิงอยู่ข้างหลังผู้ร้ายปลดล็อกหน้าต่างเข้ามาประมาณสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้ลักพาตัวเธอมัดลูกโป่งไว้กับเตียงเธอ
แม่เธอเป็นจิตรกรเธอไปแกลเลอรี่ของเพื่อนพ่อไปซื้อไวน์ที่ร้านขายของชำตรงหัวมุมประมาณสามทุ่มสี่สิบห้า
หืม รอยยังใหม่อยู่เลยสันนิษฐานว่าเด็กผู้หญิงพยายามจะคว้าเอาไว้
เยี่ยมเลยคงสู้เต็มที่
ถ้าเด็กผู้หญิงจะชนะผู้ชายทั่วไปได้แล้วก็เยี่ยมมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากเลย
มีบางอย่างที่ฉันอยากจะบอกคุณนะคะ
อ๋อครับได้ครับ
คุณไม่ต้องประหลาดใจนะคะ คุณมองมาที่ฉัน
นั่นอะไร
คุณไม่ต้องมองที่กล้อง
พ่อแม่กำลังอ้อนวอนคนที่ลักพาตัวลูกของเขา
เขาไม่ควรนะ
ทำไมอ่ะ
เออ ขอโทษครับทำแบบนี้ไม่ได้
อีกสิบวินาทีออกอากาศขอโทษทีนะ
คุณไม่เข้าใจนะมันเออ
อีกสิบวิเก้าแปด
ฮะ
เจ็ด หก
คือว่า
ห้าสี่ สาม
สองหนึ่งปิดกล้อง
ผมขอโทษคือคือ
ทำอะไรนะพวก
ขอโทษผมต้องเตือนเขาอะ
อะไรกันเนี่ยฮะ คุณเป็นใคร
ผมก็แค่พยายามจะทำให้พวกเขาไม่ฆ่าลูกสาวคุณ
คุณโฮมส์เป็นที่ปรึกษาของหน่วยเราคุณแคสติโล
แดเนียลปีเตอร์เคล่าแจ็คสันบิลลี่คอฟอร์ดเหยื่อรายที่สอง สามและห้าของมนุษย์ลูกโป่งมีรายเดียวที่พบศพผลนิติเวชชี้ว่าแดเนียลถูกขังทั้งเป็นหนึ่งวัน ก่อนจะฝังเคล่าครึ่งวัน บิลลี่เกือบสองวันทำไมถึงต่างกันอย่างนั้น
เชอร์ล็อก
เมื่อคืนผมค้นพบความเกี่ยวข้องโดยตรงของความเร็วที่ฆาตกรจัดการกับเหยื่อและการใช้สื่อโดยพ่อแม่ของเหยื่อผมจะคำนวณให้ดูก็ได้นะแต่ว่าโดยสรุปแล้วยิ่งคุณสัมภาษณ์เด็กยิ่งถูกฆ่าได้เร็วยิ่งขึ้น
ลูกสาวเขาเพิ่งหายตัวไปฉันว่ามัน พูดจริงเหรอ
ส่วนใหญ่
ผมไม่เข้าใจอ่ะทำไมมันขึ้นกับการให้สัมภาษณ์ของเราด้วยอ่ะ
มนุษย์ลูกโป่งเสพความเศร้าจากครอบครัวของเหยื่อคุณให้สัมภาษณ์เขาจะเบื่อจบเกมได้ทำให้เขาอยาก เราอาจจะมีเวลาสองวันคุณอยากได้ลูกสาวคืนไหมล่ะง่ายนิดเดียว ทำตามที่ผมบอก
แคมเปอร์
หืม
ชื่อของเหยื่อรายแรกของมนุษย์ลูกโป่งอดัมแคมเปอร์ฉันจำได้ตำรวจเจอลูกโป่งอยู่ข้างถนนบริเวณที่อดัมหายตัวไปเขียนคำว่าขอบคุณเหมือนพ่อแม่ของอดัมเคยให้ของขวัญกับเขาไว้ ฉันอ่านบทความมาหลายปีแล้วฉันรู้เออว่ามันทำลายครอบครัวของเหยื่อแต่มาที่นี่ด้วยตัวเองมัน
คุณน่าจะไปข้างนอกนะ
ไม่เป็นไรขอบคุณแค่
ผมไม่ได้เป็นห่วงคุณหรอกแต่ผมขอร้องคุณรบกวนผมนะ
ฉันรบกวนคุณเพราะว่าใช่สิมันเรื่องของคุณนี่ เดี๋ยวก่อนนะ
มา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 ไม่เป็นไร
คุณแคสทิโลอย่าโทษตัวเองกับเรื่องนี้เลยนะครับ
ที่จริงแล้วก็ควรนะนะ
ว่าไงนะ
ไม่ใช่ที่ลูกสาวคุณหายตัวไปแต่ว่าคนร้ายมีวิธีลักพาตัวซึ่งมันง่ายมากแต่คุณควรจะโทษตัวเองที่พยายามขัดขวางการตรวจสอบของเราอะ
ผมบอกทุกอย่างแล้ว
ถ้าทุกอย่างนั้นรวมถึงเรื่องโกหกครั้งใหญ่แล้วไวน์ที่คุณบอกว่าไปซื้อตอนที่ลูกสาวคุณหายไปน่ะ
ที่มือคุณไง
นั่นคุณโกหก ร้านขายของติดราคาไว้ที่ก้นขวด เพื่อช่วยประหยัดเวลาคุณโกหก มันชัดเจนว่าคุณซื้อเอาไว้นานแล้วสันนิษฐานว่ามาจากร้านเหล้าที่แอตแลนติกที่คุณซื้อโปรเซคโคเก็บไว้ในตู้ใส่ของขวดนี้ถูกแช่เอาไว้มันทำให้ช่วยปกปิดเวลาที่คุณออกไปนอกบ้านคุณบอกชื่อของเธอมาเถอะคุณแคสทิโลเดี๋ยวนี้เลย
ชื่อของใคร
เมียน้อยเขาอะ ไม่มีประโยชน์ที่คุณจะปฏิเสธนะเครื่องบีบมะนาวใกล้จะเสียซึ่งมันควรจะดีกว่านี้ตัวเก่ากับตัวใหม่ไม่ถึงปีทุกอย่างเหมือนปกติที่เปิดขวดสองชิ้นขวดพริกไทยของอื่นๆที่เป็นของคุณกับภรรยาอีกชิ้นหนึ่งที่คุณซื้อก่อนจะย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านที่ลองไอแลนด์
แล้ว
และผมยังเจอจดหมายที่ถูกส่งต่อถึงคุณจากห้องพักโรงแรมที่สลิป เพราะว่าคุณกับภรรยาเน่ะเลิกกันได้สักพักแล้วแต่ว่าคืนดีกัน ทำให้ผมสงสัยเบอร์ของคุณ คุณใช้เวลาโทรสิบห้าวิจากรหัสที่ลองไอแลนด์เมื่อคืนนี้ก่อนที่คุณจะออกจากบ้านสันนิษฐานว่าผู้หญิงที่อยากจะให้คุณเลิกกันโทรมาเธอโทรมาคุณก็เลยออกไปหาเธอทำไมคุณจะต้องปิดบังข้อมูลนี้กับตำรวจทั้งที่คุณอาจจะไม่ได้ตัวลูกสาวคุณคืน
ตอนที่ผมกับซาร่าแยกกันผมคบกับผู้ร่วมงานเธอโทรหาผมเมื่อคืนบอกว่าเธออยู่แถวนี้แล้วก็อยากจะเจอผมแต่ผมสาบานนะผมแค่ออกไปเพื่อจะบอกเธอว่าคุณอยู่ห่างผมไว้
และทำไมคุณไม่บอกเรื่องนี้
คุณไปเจอกับเธอที่ไหน
บนถนน สองสามหลังถัดไปจากที่นี่แต่ผมสาบานนะผมไม่ได้ขึ้นรถของเธอผมแค่คุยผ่านทางหน้าต่างรถ
ผมอยากจะคุยกับเธอหน่อย
เธอไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้
ก็อาจจะใช่แต่เมื่อคืนนี้คุณคงไม่รู้ว่ามีใครจอดรถแถวนั้นอีกเพราะถ้าเธอรอคุณเน่ะผมว่าเธอมองบ้านคุณนะและถ้าเธอมองบ้านคุณแล้วก็
เธออาจจะเห็นบางอย่างที่ช่วยให้เราพบกับคนลักพาตัวลูกสาวคุณ
ฉันเสียใจ ฉันแค่ ไม่อยากเชื่อว่าฉันคือสาเหตุที่ลูกสาวของโรเบโตหายตัวไป ถ้าฉันไม่โทรหาเขามันคงจะ
เออคุณโทมัสไม่เป็นไรคุณเห็นหรือได้ยินอะไรที่ผิดปกติบ้างไหม
ฉันไม่ได้ลงจากรถนะ
แล้วยังไงต่อล่ะ
ฉันมองแต่โรเบโตนะคะ
กลับไปที่บ้านของแคสติโลคุยกับพ่อแม่ของเธออีก
คุณจะพูดคุยกับเขาเหรอคุณเนี่ยนะ
ทำไมอ่ะฉันไม่ควรเหรอ
สถานการณ์แบบนี้คดีนี้ต้องใช้สมาธิสูงผมคุยกับคุณไม่มีวิธีอื่น
อะไรของคุณน่ะ
ขึ้นมาบนรถแล้วขับไป ตรงมุมถนน จากนั้นมีรถคันอื่นผ่าป้ายหยุดเกือบจะชนฉัน
มันเกิดขึ้นตอนไหนเหรอช่างเถอะผมรู้ว่าเวลาสามทุ่มสี่สิบมีร่องรอยเชือกที่ตกอยู่ด้านข้างบ้านซึ่งเธอยังรู้สึกตัวแล้วก็ดิ้นรนตอนที่มนุษย์ลูกโป่งลักพาตัวไป
แล้ว
แปลว่าการชันสูตรศพของเหยื่อทั้งสามคนพบว่าถูกวางยาสลบ เขาไปทำกับมาเลนาแคสเทโล แปลกไหมล่ะทำไมอ่ะ เพราะไซเรน
ไซเรนอะไรเหรอ
ผมใช้เครื่องสแกนเมื่อคืนพบว่ามีรายงานว่าโรเบโตแคสเทโลโทรเก้าหนึ่งหนึ่งเพียงไม่กี่นาทีมันมีอะไรผิดพลาดเหรอ รถของเจ้าหน้าที่จอดเลยจากบ้านของแคสเทโลไปสองหลัง ไซเรนกังวาน
คุณคิดว่าผู้ร้ายตกใจเพราะเสียงนั่นมาตามเขาอย่างนั้นเหรอ
เขาเลยคว้าเด็กแล้วก็วิ่งจับเธอขึ้นรถแล้วฝ่าป้ายหยุดออกมา
ตอนหน้าคุณนายโทมัสนี่เอง
รถที่เกือบชนคุณพอจำลักษณะได้ไหม
อืม ที่จริงเป็นรถตู้เนี่ย
เหมาะที่จะลักพาตัวมีอะไรอีกยี่ห้อรุ่น
เอ่อมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยเออฉันฉันฉันไม่ค่อยรู้เรื่องรถเท่าไหร่นักหรอก
คุณจำสีได้ไหมเริ่มจากสีแดงน้ำเงินดำ
น้ำตาล น้ำตาลเข้มมั้งไม่รู้สิ
แล้วรถตามหาอะไรอ่ะ
อืมกล้องวงจรปิดในบ้านกับเพื่อนบ้านที่จำความได้
เฮ้อธิบายเรื่องที่คุณพูดตอนที่อยู่ที่สถานีที่เกี่ยวกับ เออรู้ไหม คุณพูดกับฉันไม่มีวิธีอื่น ใช่ ฉันคงจะต้องทำอีกครั้งอะ
ผมรู้มาหลายปีแล้วว่าไม่มีคดีไหนยากเกินไปเท่ากับระบุตัวผู้คนนะผมพูดเขาฟังและตอนที่คุยกันเนี่ยผมสร้างการเชื่อมต่อหรือผมอาจจะพลาดไปถนนเลนเดียวไม่ใช่สอง
คุณคุยกับใครที่ลอนดอนเหรอ
ก็คุยกับคนเยอะแยะเด็กเสิร์ฟคนขับรถ โสเภณีชั่วคราว พวกเขาเป็นนักฟังที่ดีกว่าคุณซะอีก
ใช่ คุณดูไม่ค่อยดีเลยอะ
ภาพลักษณ์มีความหมายกับผมมากเลยนะ
คุณยังไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหม ไม่กินไม่นอน
ผมกลายเป็นคนบ้างานไปแล้ว
คนพักฟื้นมีแนวโน้มว่าอาการอาจจะกำเริบหากไม่ได้กินอะไรเลยอะ
นี่คุณรู้อะไรไหมวัสัน ผมขอถอนคำพูดนะ ผมเริ่มจะหาเพื่อนคุยที่เข้ากับมิตรภาพของคุณได้เป็นอย่างดีแล้วเหมือนเสียงวิญญาณน่ะทำให้ผมอยู่ในจุดที่ผมคิดว่าคงน่าจะดีกว่าตัวอย่างเช่น นี่ไง
อะไรอ่ะนี่เกี่ยวกับรถตู้สีน้ำตาลอย่างนั้นเหรองั้นคุณคงจะนอนน้อยกว่าที่ฉันคิดเอาไว้
คุณดูบัตรจอดรถสิ มันอยู่นี่มาหลายวันแล้วแล้วก็จะมีรอยเลื่อนของแต่ละล้อด้วยแปลว่ามันถูกขยับเล็กน้อย
มีคนขับเฉี่ยวชนด้วย
อืม เงินของผมอยู่บนรถตู้ที่ขับโดยผู้ร้ายที่กำลังตื่นตูม
สีจากรถคันอื่นน่าจะเป็นเอ่อ
น้ำตาลเข้มตามที่คุณนายโทมัสบอก
แต่มีสีน้ำเงินกับสีขาวปนอยู่ด้วย
แต่ว่าตอนนี้เป็นสีน้ำตาลที่จริงแล้วเคยเป็นสีน้ำเงินกับขาวเป็นสีที่เด่นมากเลยขาวกับน้ำเงิน นัสเซเบล
เดี๋ยวนะครับ
เราต้องหารถตู้ที่ถูกปลดประจำการอาจจะมาจากการประมูลแล้วก็เปลี่ยนสีมันต้องมีรอยอยู่ด้านใดด้านหนึ่งที่ถูกับรถคันนี้ ให้คนออกตามหาเราอาจจะเจอคนร้ายก่อนมื้อเที่ยงก็ได้